สวัสดีค่ะ มาพบกับ PRAEW PILAI อีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 4 พาแม่เที่ยวค่ะ วันนี้เราอยู่กันกับคุณแม่ค่ะ แล้วก็พี่นุ่นค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยค่ะ อยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีค่ะ ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองค่ะ ขับรถมาแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานนับดาวนะคะ ก็คือเป็นสถานที่กางเต็นท์ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันดีกว่าว่าสถานที่กางเต็นท์เป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวน้ำตกกันค่ะ ไปกันเลย มื้อดึกของเรานะคะ ทอดเฟรนช์ฟรายกินเล่นกัน ฝีมือคนทอดค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายนะคะในการมากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ เราจะมีเสียค่ารถค่ะเข้ามา 30 บาทนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมีค่าไปเล่นน้ำตกอีกคนละ 20 บาท แล้วก็ค่ากางเต็นท์อีกคนละ 30 บาท แล้วนอกจากนี้นะคะ เราก็ได้ปั๊มพาสปอร์ตมาอีกหนึ่งที่ค่ะ เพื่อเอาไว้รวบรวมอุทยานในประเทศไทยนะคะ เมื่อคืนเราก็นอนกันที่ลานนับดาว นี้เองค่ะ พระเทพพิทักษ์ปุณณาราม ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
แค่นี้เองเนาะ
เนาะ600ขั้นเองค่ะ
<laughs> แต่ทนนี้สภาพไม่ไหวแล้ว
ร้อน
<laughs> นี่เหลืออีก ตั้งเยอะ ถามว่า มีแก๊ปมาส่งน้ำไหมคะ คุณแม่ไปแล้ว คุณแม่ไปแล้ว เหนื่อยมาก ในที่สุดเราก็มาถึงบนยอดพระแล้ว
กินเหรอ
ไหน
นู่น
เฮ้ยนก
เขาสวยนะน่ะ
ไปไหนแล้วน่ะ
นี่ไงนู่นนู่น เขาสวย
เหนื่อย ทางกลับบ้านนะคะ เราผ่านโรงงานไทยเดนมาร์กเราก็เลยอยากรู้ว่าน้ำจะอร่อยแค่ไหนเราก็เลยแวะมาซื้อกันค่ะ ใครที่ผ่านมาทางนี้นะคะขากลับเข้ากรุงเทพก็สามารถแวะได้ค่ะ แล้วก็ขอจบ EP 4 เพียงเท่านี้นะคะ พาแม่เที่ยวไว้ไปเจอกัน EP หน้าไปที่ไหนเดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีนึงไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย